เหล่ากาชาดจังหวัดตากมอบถุงยังชีพเพื่อการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ที่อ่านภาษาไทยไม่ออกและเขียนภาษาไทยไม่ได้ในพื้นที่จังหวัดตากค่ะ
ที่ห้องรับรองจังหวัดตากชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดตาก นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานในพิธีมอบถุงยังชีพเพื่อการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ที่อ่านภาษาไทยไม่ออกและเขียนหนังสือภาษาไทยไม่ได้ ในพื้นที่จังหวัดตาก โดยมีนางสลิสา ภิรมย์รัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตากและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตากกล่าวรายงานพร้อมด้วยนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นางสาวนฤมลพรหมวา หัวหน้าสถานีกาชาดเทพรัตน์สถานีกาชาดที่ 13 จังหวัดตาก นางจรุลักษณ์โชติมานนท์รองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตาก นายสวนิตสุริยกุลณอยุธยาปลัดจังหวัดตาก และตัวแทนผู้รับมอบแต่ละอำเภอเข้าร่วมในพิธี ด้วยเหล่ากาชาดจังหวัดตากได้ดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาการเรียนรู้เด็กนักเรียนและเยาวชน ในถิ่นทุรกันดารเพื่อสนองพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ในการแก้ไขปัญหาเด็กนักเรียนในถิ่นทุรกันดารที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ให้มีการพัฒนาการศึกษาเพิ่มเติมจากห้องเรียน ให้สามารถอ่านออกเขียนได้ โดยในพื้นที่จังหวัดตากมีเด็กนักเรียนที่อ่านภาษาไทยไม่ออกและเขียนหนังสือภาษาไทยไม่ได้ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 จำนวน 1,427 คน ในพื้นที่ 5 อำเภอได้แก่ อำเภอท่าสองยางจำนวน 855 คน อำเภออุ้มผางจำนวน 344 คน อำเภอแม่ระมาดจำนวน 171 คน อำเภอแม่สอดจำนวน 52 คน และอำเภอสามเงาจำนวน 5 คน ในการนี้เหล่ากาชาดจังหวัดตากได้จัดทำถุงยังชีพเพื่อการศึกษา มอบให้แก่เด็กนักเรียนกลุ่มดังกล่าว โดยเหล่ากาชาดจังหวัดตากร่วมกับสถานีกาชาดเทพรัตน์สถานีกาชาดที่ 13 จังหวัดตากและวิทยาลัยเทคนิคแม่สอดดำเนินการสนับสนุนงบประมาณ และ การจัดทำถุงยังชีพเพื่อการศึกษา ซึ่งภายในถุงยังชีพประกอบด้วย สมุดเรียนยาสีฟันโอวัลตินไม้บรรทัดกบเหลาดินสอสบู่และแปรงสีฟัน ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดตากประธานในพิธี ได้ส่งมอบถุงยังชีพเพื่อการศึกษาให้แก่ ผู้แทนรับมอบจาก 5 อำเภอ เพื่อนำไปมอบให้แก่เด็กนักเรียนกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ของตนเอง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการส่งเสริม ให้มีการพัฒนาที่ดีขึ้นไป